สวัสดีค่ะ พบกับครูชนาพัฒน์ในรายวิชาสังคมศึกษาหนึ่ง วันนี้เราเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะคะ หน้าที่ชาวพุทธและมารยาทชาวพุทธ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัด ค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัดนะคะ วัดทั่วประเทศในปัจจุบันมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน วัด วัดเหล่านี้มีความหลากหลายทั้งในด้านรูปแบบ ขนาด พื้นที่ ฐานะ และการจัดกิจกรรมต่างๆ วัดบางวัดมีขนาดใหญ่ บางวัดมีขนาดปานกลาง บางวัดเป็นพระอารามหลวง บางวัดเป็นวัดราษฎร์ บางวัดตั้งอยู่ในเมือง บางวัดตั้งอยู่ในชนบท นอกจากนี้วัดยังประกอบด้วยถาวรวัตถุต่างๆ ได้แก่ อุโบสถ วิหาร ศาลาการประเรียน หอระฆัง กุฏิ นะคะ ถาวรวัตถุเหล่านี้จัดว่าเป็นสมบัติที่ชาวพุทธจะต้องช่วยกันดูแลทำนุบำรุงรักษา แต่การจะบำรุงรักษาวัดและศาสนสถานให้ดำรงคงอยู่ตลอดไป จำเป็นต้องสร้างสำนึกของชุมชนและท้องถิ่นนะคะ ให้เห็นถึงประโยชน์ของการมีวัดและพุทธสถาน จะได้ช่วยกันบำรุงรักษาและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านกับวัดนะคะ โดยส่งเสริมให้ชุมชนในท้องถิ่นมีความรู้สึกว่าวัดเป็นของตน เพื่อให้มีความรู้สึกรักและหวงแหน จะได้ช่วยกันดูแลรักษา สอง ส่งเสริมให้ชุมชนในท้องถิ่นรู้สึกว่าวัดเป็นที่พึ่งทางจิตใจ เป็นที่ให้ชาวบ้านเข้าหาเข้ามาแสวงหาความสงบ หรือรับฟังคำสอน คำปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาชีวิต เพื่อให้ชาวบ้านเห็นคุณค่าของวัดและเข้าวัดมากขึ้น สาม ส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณูปโภค ตลอดจนส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าวัดกับชุมชนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทั้งนี้วัดจะดำรงคงอยู่กับชุมชนต่อไป และสามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนได้ดี ก็จำเป็นที่ชาวพุทธทั้งหลายต้องช่วยทำนุบำรุงและดูแลรักษาวัด เพื่อให้คงอยู่คู่กับชุมชนสืบไป การบำเพ็ญประโยชน์ พุทธศาสนิกชนที่ดีมีหน้าที่บำเพ็ญประโยชน์แก่วัด พระภิกษุสามเณร นะคะ พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ต่อได้หลายประการเช่น หนึ่ง ทอดผ้าป่า ทอดกฐิน หาทุนทรัพย์ไปช่วยสร้างอุโบสถ สร้างวิหารหรือศาสนสถานอื่นๆ ตามความจำเป็นและความต้องการของวัด สอง ให้ทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรหรือจัดหาสื่อ วัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย เกี่ยวกับการศึกษา สาม จัดหาผู้เชี่ยวชาญช่วยอบรมวิธีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่ทันสมัย รวมทั้งระบบการจัดการเอกสารให้แก่พระภิกษุสามเณร สี่ ดูแลไม่ให้ผู้ใดใช้วัดเป็นสถานที่ประพฤติมิชอบ หรือใช้วัดเป็นแหล่งทำมาหากินหาผลประโยชน์ เพราะวัดควรเป็นที่สงบ เป็นที่พักใจของผู้เข้าไปเยือน ห้า ชักชวนกันไปทำบุญ รักษาศีล เจริญภาวนา โดยเฉพาะในวันสำคัญทางศาสนา เรามาดูการบำรุงรักษาวัดค่ะ หน้าที่การบำรุงรักษาวัดไม่ได้เป็นหน้าที่ของเฉพาะของสมภารเจ้าอาวาสเท่านั้น ชาวบ้านในชุมชนก็มีหน้าที่ช่วยแบ่งเบาภาระแก่ท่านด้วย การบำรุงรักษาวัดอาจแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง การก่อสร้าง ซ่อมแซม ปรับปรุง ตกแต่ง วางแบบแปลนของศาสนสถาน และศาสนวัตถุ รวมถึงการสร้างพระพุทธรูป สร้างศาลาสวดศพ และเมรุเผาศพ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้แรงงาน เงินและความคิด สอง ช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่าย จัดหาทุน ทรัพย์สิน เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย สำหรับการบำรุงรักษาศาสนสถานและศาสนวัตถุให้วัด สาม จัดให้มีการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม หรือส่งเสริมให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในวัด ศึกษาพระปริยัติธรรมตามความเหมาะสม เช่น ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรให้เรียนนักธรรม ปริยัติธรรม ถ้าเป็นศิษย์วัด ให้เรียนธรรมศึกษาและศาสนพิธี พร้อมกับสนับสนุนค่าใช้จ่ายและอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนวัดทั้งกำลังเงินและกำลังกาย จัดงานการกุศลประจำปี สำหรับชุมชนหรือจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่สำคัญ เช่น การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาให้ประชาชนนมัสการ ห้า ช่วยทำความสะอาดวัดและบริเวณภายในวัด ให้ปราศจากสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งที่จะทำให้วัดดูไม่สะอาด ดูไม่เจริญหูเจริญตา รวมไปถึงไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงต่างๆไปปล่อยภายในวัด การบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัด ในฐานะที่นักเรียนเป็นพุทธศาสนิกชน การบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัดที่นักเรียนสามารถทำได้มีดังนี้ หนึ่ง การใช้สาธารณูปโภคของวัดอย่างประหยัด เช่นไฟฟ้าน้ำประปาหรือแม้แต่น้ำบาดาล เราต้องใช้อย่างประหยัด ต้องคิดเสมอว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นค่าใช้จ่ายของวัด เมื่อใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วต้องรีบปิดนะคะ เช่นเวลาที่เราไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิในโบสถ์ก่อนจะกลับก็ต้องสำรวจว่าได้ปิดพัดลม ปิดไฟในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว หากเราเข้าไปใช้ห้องน้ำของวัด ก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่ปล่อยให้น้ำล้นไหลทิ้ง โดยเปล่าประโยชน์ หรือแม้แต่เมื่อเราเดินผ่านห้องน้ำห้องใดที่มีการเปิดน้ำจนไหลล้น ก็ไม่นิ่งดูดายต้องรีบเข้าไปปิดทันทีนะคะ สอง การช่วยรักษาความสะอาดในวัด ความสะอาดช่วยให้เกิดความเจริญตาเจริญใจ วัดที่สะอาดย่อมทำให้ผู้มาเยือนเกิดความประทับใจ เมื่อมาวัดแล้วก็อยากจะมาอีก นักเรียนก็สามารถช่วยรักษาความสะอาดในวัดได้อย่างง่ายๆ ก็เริ่มจากการทิ้งขยะในถังขยะที่ทางวัดจัดไว้ให้ ไม่ทำสิ่งใดๆที่ก่อให้เกิดความสกปรกเปรอะเปื้อน หากพบเห็นขยะหล่นอยู่ก็ช่วยเก็บไปทิ้งในถังขยะ หรือเมื่อเวลาที่เราเดินในโบสถ์ ลองสังเกตว่ารอยเท้าของเราทำให้เกิดรอยเปื้อนบนโบสถ์บนพื้นโบสถ์ได้หรือไม่ เราจึงควรทำความสะอาดเท้าของเราเสียก่อนที่จะเดินเข้าไปในในโบสถ์ แม้แต่การเข้าห้องน้ำที่วัดเราก็ควรรักษาความสะอาดให้เป็นอย่างดีนะคะ สาม การช่วยรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในวัด วัดทุกวัดจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยของผู้รักษา เมื่อนักเรียนไปวัดใดก็ควรศึกษากฎระเบียบของวัดนั้นๆ เช่น บางวัดขอให้ผู้ที่มาวัดถอดรองเท้าในบางบริเวณ เราก็ต้องไม่สวมรองเท้าเข้าไปบริเวณนั้น หรือบางวัดมีการจัดปฏิบัติธรรม จึงขอให้ผู้ที่มาวัดงดการส่งเสียงดัง หรือบางวัดมีการห้ามสูบบุหรี่ เราควรปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของวัด รวมทั้งช่วยให้คำแนะนำบอกกล่าวแก่ผู้ที่ยังไม่ทราบกฎระเบียบของวัดด้วยมิตรไมตรีนะคะ ข้อที่สี่นะคะ การสร้างบรรยากาศที่ดีภายในวัด นักเรียนก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ดีภายในวัดได้อย่างง่ายๆนะคะ ด้วยการที่นักเรียนยิ้มและการใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะ หรือที่เรียกว่าปิยวาจานะคะ ห้า การร่วมกิจกรรมของวัด กิจกรรมของวัดมีมากมายนะคะ ทั้งศาสนพิธีในวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ตามแต่ที่ทางวัดจะจัดขึ้น บางวัดมีการจัดงานในวันสำคัญทางศาสนา ก็จะมีการ เปิดรับอาสาสมัครนะคะ ช่วยเตรียมงาน เช่นจัดเตรียมอาหาร จัดบริเวณสถานที่ จัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ในช่วงปิดภาคเรียน บางวัดก็จะจัดงาน อุปสมบทหมู่ นะคะ แม้นักเรียนจะเป็นผู้หญิงก็สามารถเข้าไปช่วยในการจัดเตรียมงานได้ หรือช่วยในการต้อนรับ หรือการลงทะเบียนต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับวัยของนักเรียนนะคะ การช่วยกิจกรรมต่างๆของวัดนอกจากนักเรียนจะได้บุญกุศลแล้ว ยังทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ในการทำงานอีก ด้วยนะคะ หก การช่วยกิจกรรมของวัด นะคะ หากทางวัดจัดกิจกรรมที่นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้นะคะ เช่นอะไรคะ ศาสนพิธีในวันสำคัญทางศาสนา การบรรพชา อุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน การจัดปฏิบัติธรรมในวันหยุด นักเรียนก็ควรเข้าร่วมกิจกรรมที่มีคุณค่าเหล่านั้นนะคะ เจ็ด การช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวัดนะคะ เมื่อนักเรียนได้ช่วยกิจกรรมของวัดแล้วก็ควรจะเผย แพร่ข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆนะคะ ที่นักเรียนได้ทำ ไปยังบุคคลที่นักเรียนรู้จักหรืออาจหรือนักเรียนอาจจะนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทางวัด นะคะจัดไปออกอากาศในรายการเสียงตามสายของโรงเรียน หรือลงประกาศในเว็บไซต์ของโรงเรียน นะคะหรือจะไปโพสต์บนหน้า เฟซบุ๊ก นะก็ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวัดได้เป็นอย่างดีนะคะ แปด การช่วยรักษาศาสนสถานและศาสนวัตถุ ศาสนสถานก็เช่นอะไรคะ โบสถ์วิหาร สถูปเจดีย์นะคะ บริเวณวัด ส่วนศาสนวัตถุก็เช่นอะไรคะนักเรียน พระพุทธรูป ต้นไม้ในวัด เครื่องใช้ในศาสนพิธีต่างๆนะคะ เน้นต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหาย หรือบางครั้งอาจมีผู้เข้ามาทำลายโดยเจตนา หรือโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เช่น การขุดเจาะโบราณสถานต่างๆ เพื่อค้นหาสมบัติ การปีนป่ายขีดเขียนกำแพงวัด การลักขโมยศาสนวัตถุไปเป็นของตน ในฐานะพุทธศาสนิกชน เราจำเป็นต้องช่วยกันดูแลป้องกัน ศาสนสถานและศาสนวัตถุเหล่านี้นะคะ หากเป็นเรื่องที่อยู่ในความสามารถ เช่น แนะนำตักเตือนเมื่อพบผู้ที่จะทำลาย หรือใช้วิธีแจ้งให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้ามาช่วย นอกจากนี้เราจะต้องช่วยกันบำรุงรักษาบูรณะซ่อมแซม ศาสนสถานศาสนวัตถุให้คงสภาพดีอยู่เสมอ นะคะ ค่ะ เก้า ค่ะ การช่วยปกป้องวัด ในกรณีที่บุคคลบางกลุ่มมีวัตถุประสงค์มุ่งหาประโยชน์แก่ตนโดยสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้แก่วัด หรือทำให้บุคคลทั่วไปเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัด หลงเชื่อจนอาจหลงผิดและปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้จะทำให้พระพุทธศาสนามัวหมองได้ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ นักเรียนจึงควรแนะนำให้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ และชักชวนให้ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ หรือเข้าใจผิด เข้ามาพิสูจน์หาข้อมูลที่แท้จริงด้วยตนเอง มากกว่าเชื่อในสิ่งที่ตนเพียงแค่ได้ยินมาจากผู้อื่น โดยหากนักเรียนพบว่ามีผู้กระทำให้พระพุทธศาสนามัวหมองอย่างร้ายแรง ก็สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้กระทำผิดนั้นได้นะคะ เราต้องช่วยกันปกป้องวัด สิบ ก็คือการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม การที่เราปฏิบัติตามศีลห้าก็ย่อมไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น และยังจัดว่าเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดอีกทางหนึ่งนะคะ เนื่องจากสังคมที่มีแต่ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามหลักธรรมของศาสนา ก็ย่อมสะท้อนถึงการบรรลุวัตถุประสงค์ในการสร้างวัดแต่ละวัด นั่นคือการมุ่งอบรมสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี เมื่อสังคมเห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของวัดดังนั้นแล้ว ก็ต้องย้อนกลับมาบำรุงรักษาวัดให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบไปค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถานและการบำรุงศาสนสถานของศาสนาอื่นๆ ก็ล้วนใช้หลักการเดียวกัน ไม่ว่าศาสนาใดๆ ต่างก็มุ่งสอนให้ศาสนิกชนของศาสนานั้นๆ เป็นคนดี ดังนั้นศาสนิกชนของแต่ละศาสนาก็ควรบำเพ็ญประโยชน์และช่วยกันบำรุงรักษาศาสนสถานของตน สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ